ถามหนึ่งคอมเมนต์ล่าสุดเลยที่พี่คุณวิวไปคอมเมนต์ ว่าเรายังไม่เลิกกัน
อันไหน
มีคนไปถามว่าทำไมไม่เห็นรูปคู่กับเจดเลย
อ๋อเขาก็ไปตอบแทนแหละใช่ครับเขาก็ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องแบบเรื่อง
เออ
เรื่องยืดยาวใหญ่ไปกว่านี้ใช่ครับใช่จากที่คนเขาก็เขาก็สังเกตอะไรอย่างงี้มั้งอืมแต่ว่าก็เข้าใจทั้งคนที่สังเกตแล้วก็เออ
ลุกลามใหญ่โต
เอออยากจะให้เข้าใจเราด้วยว่า ไม่ว่าง <laughs> กำลังคิดคำที่ถูกต้องอยู่ใช่ครับเวลามันน้อยครับรับงานเยอะแล้วก็ช่วงนี้เขาก็
หยุดหายใจทำไมวะ หยุดหายใจทำไม
ละครมันคนละคิวอ่ะ พอมันคนละคิวมันกลายเป็นว่าเขาทำงานจันทร์อังคารพุธ ผมว่าง แล้วผมทำงานพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาว่างมันก็เลยกลายเป็นว่าเจ็ดวันมันจะมันจะต้องลุ้นกันว่าเออในในในคิวคิวหนึ่งคุณมีไม่ถ่ายวันไหนบ้าง
อืมอืม
ก็จะได้เจอกันใช่ครับซึ่งมันก็จะส่วนใหญ่มันจะถ่ายทุกวันแหละ
อืมแสดงว่าเจดก็เข้าใจในสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงแล้วก็
เข้าใจครับเข้าใจครับ
อืมแล้วพอมันเกิด
คือเรา เรารู้เลยว่าเอ้ยต้นเหตุมันมาจากเอ้ยเราไม่มีรูปกันอะไรกันแบบนี้
ก็จริงๆทุกอย่างมันก็บอกในคอมเมนต์ของเขาหมดเลยว่าแบบ ไม่มีไม่ลงรูปเลย เลิกกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
จริงๆมีคนที่รู้จักทักถามไหมเฮ้ยมันยังไงคะเพราะคู่เราเมื่อก่อนนี้มันหวานมากไง
แสดง
ถ้าคนรู้จักอะก็จะก็จะเห็นว่าก็จะได้เจอกันอยู่บ้างนะครับใช่ครับคนรู้จักนะแต่ว่าถ้าคนที่เขาเขาติดตามแค่โซเชียลอ่ะเขาก็จะไม่ได้เห็นแทบไม่ได้เห็นอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ามันก็ไม่ใช่เป็นการเมนแรกที่เขามาเมนถามใช่ไหมเพราะถึง
คือส่วนตัวผมมันไม่ได้ดูไง
อืมอืม
เออ
แต่รอบนี้รู้สึกว่าแบบคนถามเยอะที่สุดไหมคะเจ
อะไรนะครับ
รอบเนี้ยเหมือนโดนถามเรื่องนี้เยอะที่สุด
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเขาไปถามทางวิวมากกว่า ใช่ครับเพราะว่าผมเป็นคนแบบ หาหาคอมเมนต์ใครไม่ค่อยเจออะครับ
เราก็ลงแต่รูปหล่อๆไงอ่ะ
ก็ใช่แต่ว่าบาง
ใช่รูปเราเป๊ะทุกรูปเลยนะ
เออ อันนั้นก็ไม่เถียงไอ้หล่อก็ไม่เถียง
โอ้ my god
นี่
เฮ้ยคำถามต่อไปไปแล้ว
อย่าสามมุมครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะครับ
จริงๆมันมีคนเข้ามาถามเราเยอะมั้ยคนอื่นๆ
ว่าหล่อไหมอะเหรอ
ไม่ใช่ หล่ออยู่แล้ว
มีคำว่ามั่นอยู่บนหน้าผาก
เป็นลูกรถฉีดยากันอยู่เลยเหรอมีคนเข้ามาสงสัยเยอะมั้ยในความสัมพันธ์ของเรากับวิว
อะไรนะ ส่วนตัวเอาจริงๆผมไม่เห็นจริงๆแต่ว่าผมเห็นเพราะว่าเห็นจากข่าวแล้วก็ค่อยไปดูในคอมเมนต์ของ
วิว
น่าจะเป็นไอจีวิวใช่ครับ
อ๋อกูทำอะไร
ใช่ครับ
แล้วเรามีคุยกับวิวไหมว่าทำไมตัดสินใจ ตอบคอมคอมเมนต์นั้นไป
ไม่ไม่ก็เขาก็ผมเห็นด้วยนะคือเขาก็แค่ตอบให้เรื่องมันจบอะไม่ต้องแบบ ไปคิดไปยืดยาวว่าแบบเลิกกันเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอักษรย่ออะไรอีกไม่เอา
แสดงว่าเจดก็เจดก็กังวลว่าถ้ามันแบบว่าไม่ออกมาเคลียร์ตั้งแต่แรกมันอาจจะแบบว่าไปไปไกล
ไปเรื่อย
ไม่ได้กังวลในตอนแรกแต่ว่าพอเขาตอบไปก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ดีหรือผิดก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีแล้วแหละที่ที่เราได้พูดไปเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าบางทีโอกาสที่จะมาเจอพี่ๆมันก็มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายอ่ะใช่พี่คิวยากไงใช่ผมจะว่าง
คืออะไรวะ
เออผมพูดไปเรื่อยแหละไม่ต้องสนใจผม
แล้วแล้วหลังจากนี้มันจะต้องหาเวลามาเจอกันหรือว่าจะต้อง มีรูปคู่ให้พี่ประกอบข่าวไหม
เออรูปคู่ให้พี่ประกอบข่าวไหม คงไม่ครับเราเราทำอะไรเป็นแบบออร์แกนิกอะอยากลงก็ลงอะไรอย่างเงี้ยครับเจอกันก็ก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าคือส่วนตัวผมกับเขาตอนนี้ที่คุยกันอะ เราไม่ได้ว่าเราจะต้องซีเรียสว่าแบบเออต้องมีให้คนเห็นว่ายังไม่เลิกกันอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องของ เรื่องจริงๆมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่คบกันแล้วก็ ถือว่าเราเป็นในในโหมดนั้นถือว่าเราเป็นคนธรรมดาแล้วกันไม่ได้จำเป็นต้องมาบอกว่าแบบเอ้ยไม่เลิกกันแล้วก็ลงรูปคู่ให้คนเห็นอะไรเงี้ยครับ
อ่าในฐานะที่คนคบกันเราพอเราไม่มีเวลาให้กันเยอะๆอะว่ามันเป็นแบบมันมีความน้อยใจมีความคิดถึงหรืออะไร
ครับ ไม่หรอกครับเพราะว่ามันเป็นงานครับผมเพราะว่าส่วนตัวเขาเขาก็ทำงานส่วนเราเราก็ทำงานเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเราก็จริงๆก็ ถ้าถ้าสมมุติว่าไม่ว่างเจ็ดวันเลยแล้วมีงานเจ็ดวันเลยอะไรเงี้ยทำไปเถอะ อืมใช่
เราคิดว่าเราเป็นคนที่หวานสม่ำเสมอไหม
เออไม่ไม่ไม่มาไม่มีแต่แรกเลยครับ ใช่ผมเป็นคนไม่ค่อย
มันเช้าหรือว่ายังไงวะเจด
ตั้งแต่เช้า
เออง่วงง่วงไงไม่รู้อ่ะ
ไม่แต่เธอก็บอกเขาไปสีล่าสุดก็มีรูปให้รูปครอบครัวให้เห็นอยู่
อ่า
เออ
ไม่แล้ว
ไอ้ลงในไอจีใครไอจีหมูอัน
ไอจีเขา
ดูเหมือนดูเหมือนจำไม่ได้ด้วยเอาลงเหรอ
แล้วไม่รู้จริงเขาได้ไงอ่ะ
เออ
ไม่ก็เป็นวันเกิดล่าสุดที่คนเห็นเป็นวันวันเกิดคุณพ่อผมครับ
เออ
แล้วคุณพ่อผมแล้วก็ครอบครัวผมหรือว่าพี่สะใภ้ผมพี่ชายผมอะไรเงี้ยก็สนิทกับวิวอยู่แล้วเขาก็เลยเอ่อชวนไปกินข้าวกันแล้วก็ถ่ายรูปเรื่องปกติพอเป็นโอกาสอะไรแบบเนี้ยมันก็จะได้เห็นแหละ แต่ว่าพอเป็นวันธรรมดาทั่วไปบางทีก็ ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องจะต้องถ่ายตลอดอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นเรียกว่าช่วงสร้างตัวของคู่เราด้วยไหมเพราะทำงานกันแบบเจ็ดวันไงแบบนี้
ช่วงสร้างตัว ใช่ครับยังยังว่างอยู่ครับยังแบบห้าหกวันอะไรเงี้ยใช่อีกสองวันว่างอยู่จ้างได้อยู่ใช่ครับ
ไม่รีบเนาะ
ไม่รีบไม่รีบครับ
ไม่พี่ปุ้ยก็ถามว่ามันเป็นช่วงที่เธอสองคนต้องทำงานเก็บเงินเพื่อจะสร้างอนาคตกันหรือเปล่า
พี่รีบ เออเตรียมแต่งงานอะไรแบบนี้หรือเปล่าในอนาคต
เออ
ไม่ถ้ามันมีงานไปเรื่อยไม่คุณหมายถึงว่าถ้าผมแต่งงานผมต้องเลิกทำงานไง
ไม่ใช่ หมายถึงว่าตอนเนี้ยช่วงเก็บเงินเพื่อที่จะทำอนาคตเพื่อแต่งงาน
เดี๋ยวผมไปนอนก่อนได้ปะแล้วผมกลับมาใหม่
เจดชวนไปนอน
ไปนอนแล้ว พี่ตีจะวางมือถือแล้วนะ
อ่ะ
ไม่หรอกมันก็เป็นช่วงที่มีโอกาสเข้ามา แล้วพอมีโอกาสเข้ามา เราก็ทำทำมันอย่างเต็มที่โดยที่ไม่ต้องมาติดว่าแบบเอ้ยมันต้องเจอกันนะ จะไม่รับงานเพื่อจะได้มาเจอกันอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าอันนั้นมันเป็น มันเป็นมันเป็นความคิดที่ไม่ได้ ไม่ได้เป็นของคู่เราอะอย่างคู่เราคือถ้ามีงานทำไปเลยก็เจอกันในวันที่ว่าง
จริงๆเข้าใจทั้งสองฝ่ายมาด้วยความที่วิวก็เป็นคนติดแฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าใจกันนะ
เข้าใจนะครับ คือเขาไม่ได้เป็นคนติดขนาดนั้นหรอก จริงๆ เขาก็ให้งานเป็นหลักเหมือนกับเรานั่นแหละ มันก็ อะไรนะครับ
บางงานทั้ง
ว่างงานทั้งคู่ใช่
มีแวะไปหาในกองบ้างไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี ถ้าเป็นกองก็คือปล่อยให้เขาทำงานไป ใช่ครับ
อ่ะปล่อยให้น้องไปนอนเนาะ
ยังยังคุยได้นะยังคุยได้
โอเคแล้วค่ะ